ผมเซียจำปาทองครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลสัดส่วนเครือข่ายผู้ใช้แรงงานพร้อมกับสสพรรคก้าวไกลทุกท่านนะครับวันนี้ขอแถลงข่าวไม่เห็นด้วยกับการ ที่คณะกรรมการค่าจ้างมีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับเกี่ยวกับเรื่องการปรับค่าจ้างขั้นต่ำเป็น สี่ร้อย บาทต่อวันนะครับ ซึ่งการประกาศ สี่ร้อย บาทต่อวันแค่ เฉพาะกิจการโรงแรมบางพื้นที่นะครับผมใช้คำว่าการปรับค่าจ้างแบบศรีธนญชัย ซึ่งจะนำเข้าที่ประชุมครม.พิจารณาและก็บังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนนี้ ก่อนอื่นผมขอยืนยันกับทุกท่านว่าผมเห็นด้วยกับการปรับเพิ่มอัตราค่าจ้างขั้นต่ำนะครับทุกๆอุตสาหกรรมและก็ต้องเท่ากันทั่วประเทศด้วยแต่ไม่เห็นด้วยกับการปรับเพิ่มอัตราค่าจ้างขั้นต่ำแบบนี้เพราะทุกคนที่เป็นคนใช้แรงงานต้องกินต้องต้องใช้เหมือนเหมือนกันทุกคนนะครับผมทำงานกับผู้ใช้แรงงานมาหลายสิบปีเข้าใจหัวอกของผู้ใช้แรงงานเป็นอย่างดีนะครับการเพิ่มค่าตอบแทนหรือเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำจะทำให้พวกเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและก็มีความสำคัญมากกับการใช้ชีวิตในแต่ละวันของผู้ใช้แรงงาน ผมและเพื่อนสมาชิกหลายท่านเคยอภิปรายร่วมกันในสภาหลายครั้งนะครับว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่เพียงพอต่อการดำรงชีพนะครับต้องสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ปัจจุบันนะครับแค่อาหารหนึ่งมื้อก็มากกว่า แปดสิบห้า บาทแล้วนะครับอาหารวันหนึ่งสามมื้อมากกว่าค่าจ้างขั้นต่ำไหนจะมีค่าเสื้อผ้านะครับเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคค่าน้ำค่าไฟค่าเดินทางไปทำงานนะครับรวมถึงภาษีสังคมที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตของพี่น้องแรงงานเช่นเดียวกับประชาชนทั่วไปครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้กระทรวงแรงงานกลับปรับเพิ่มอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ สี่ร้อย บาทแค่บางพื้นที่นะครับ ผมจึง อยากจะบอกว่าการปรับเพิ่มในลักษณะนี้เป็นการทำงานที่ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เป็นจริงท่านอ้างเหตุผลว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศและสิบพื้นที่เป้าหมายที่เป็นพื้นที่ ที่มีรายได้การท่องเที่ยวสูงจึงเป็นพื้นที่นำร่อง ผมขอฝากคำถามไปยังกระทรวงแรงงานว่ากิจการประเภทอื่นๆนั้นไม่มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศนี้หรือครับ และแรงงานที่ทำอยู่ในนอกเหนือจากเขตพื้นที่สิบเขตพื้นที่ที่ท่านกำหนดไม่ได้มีความสำคัญกับประเทศนี้นะครับพวกเขาไม่จำเป็นต้องกินต้องใช้เช่นเดียวกันกับแรงงานในเขตอื่นๆเลยครับดังนั้นการปรับเพิ่มอัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่ไม่เท่าเทียมกัน ในแต่ละพื้นที่แต่ละประเภทกิจการนั้น เป็นการทำงานแบบศรีธนญชัยในอนาคต จะก่อให้เกิดความเหลื่อมล้ำมากขึ้นและจะมีส่วนทำให้ มีการเคลื่อนย้ายแรงงานไปทำงานในพื้นที่ที่มีค่าตอบแทนที่สูงนะครับเป็นผลให้เกิดการกระจุกตัวอยู่ในพื้นที่ไม่กี่แห่งและไม่เกิดการกระจายรายได้อย่างทั่วถึงในขณะที่สินค้าอุปโภคบริโภคราคาน้ำมันค่าไฟค่าเชื้อเพลิง ทั่วประเทศไม่ได้แตกต่างกันเลยครับ เราขับรถไปเติมน้ำมันที่จังหวัดนครราชสีมาเราขับรถไปเติมน้ำมันที่จังหวัดสุรินทร์แพงกว่าในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลด้วยซ้ำดังนั้นแล้วนะครับอยากจะบอกว่าถ้ากระทรวงแรงงานเล็งเห็นความสำคัญของผู้ใช้แรงงานจริงๆท่านก็ควรที่จะพิจารณาปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำให้เท่ากันทั่วประเทศ ผมจึงขอฝากข้อเรียกร้องไปยังรัฐบาลกระทรวงแรงงานให้พิจารณาทบทวนการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำใหม่ดังนี้หนึ่งนะครับปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำให้เป็นธรรมตามหลักสากลโดยให้ครอบคลุมแรงงานทุกภาคส่วนโดยปรับจากอัตราค่าจ้างขั้นต่ำไปสู่การค่าจ้างเพื่อให้ชีวิตนะครับของแรงงานสามารถที่จะเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้อย่างสมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สองด้วยเป้าหมายค่าจ้างขั้นต่ำหกร้อยบาทเท่ากันทั่วประเทศตามที่พรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเคยให้คำมั่นสัญญาไว้ตอนที่หาเสียงเลือกตั้งผมขอเสนอให้คณะกรรมการค่าจ้างปรับสูตรการคำนวณอัตราค่าจ้างขั้นต่ำใหม่ ดังที่สมาชิกพรรคก้าวไกลหลายท่านเคยอภิปรายในที่ประชุมสภามาแล้วเนื่องจากสูตรที่ใช้อยู่ในปัจจุบันไม่สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงแน่นอนครับเมื่อนำสูตรการคำนวณมาใช้แล้วนะครับตามที่กระทรวงแรงงานได้ปรับขึ้นผมคิดว่ายังไงก็ตามแต่หกร้อยบาทไม่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แน่นอนข้อเสนอของพรรคก้าวไกลก็คือการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่ากันทั่วประเทศควบคู่ไปกับการจัดสวัสดิการให้กับประชาชนทุกช่วงวัยส่วนการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ นะครับในแต่ละปีนั้นให้เป็นไปตามการขยายตัวของเศรษฐกิจโดยประกาศของสำนักคณะกรรมการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรืออัตราเงินเฟ้อตามประกาศของกระทรวงพาณิชย์และสุดท้ายนะครับอยากฝากถึงกระทรวงแรงงานว่าเพื่อให้เกิดการกระจายรายได้ที่เท่าเทียมและเป็นธรรมเท่ากันทั่วประเทศ ผมขอให้ท่านพิจารณาปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำใหม่นะครับโดยการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่เท่ากันทั่วประเทศครับขอบคุณครับ คือในมุมมองของกระทรวงแรงงานก็มีร้อยเหตุผลที่พยายามให้ข้อมูลกับ ทางพวกเราทางพี่น้องสื่อมวลชนหรือสื่อสารไปถึงพี่น้องประชาชนแต่อยากให้กระทรวงแรงงานมองถึงชีวิตความเป็นอยู่ของผู้ใช้แรงงานนะครับว่ามีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไร สูตรที่เราได้พูดถึงของ พรรคก้าวไกลก็คือการประกาศตามการขยายตัวของเศรษฐกิจดังนั้นแล้วเมื่อเศรษฐกิจมันโตขึ้นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่มัน ปรับตัวสูงขึ้นนะครับหรือที่ประกาศขึ้นเนี่ยไม่สอดคล้องกันแน่นอนครับแรงงานก็มีปัญหาในการใช้ชีวิตในแต่ละวันแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ แรงงานมีหนี้สินนะครับปรับเพิ่มขึ้นทุกปีเพิ่มขึ้นทุกปีนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นและสุดท้ายนะครับผลกระทบก็จะมาเกิดขึ้นโดยรวมกับประเทศครับผม
คำถามถึงรัฐมนตรีแรงงาน แล้วก็รัฐบาล สองสาม ประเด็นครับ ประเด็นแรกเรื่องสูตรคำนวณค่าจ้างขั้นต่ำครับ ในสูตรคำนวณค่าจ้างขั้นต่ำอย่างที่เราได้อภิปรายไปหลายครั้งเนาะมันมีค่า L หรือ ค่า labor labor share labor productivity ต่างๆเนี่ยครับที่มันเอามาเป็น growth แล้วคุณดันเอามาคูณอยู่ในสูตร ซึ่งมันเป็นการวิธีคิดที่ผิดหลักเศรษฐศาสตร์อย่างรุนแรง มาทำให้การคำนวณค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยมีปัญหาและน้อยกว่าที่ควรจะเป็นครับสองครับที่ผ่านมาสำนักค่าจ้างของกระทรวงแรงงานครับได้มีการตั้งอนุกรรมาธิการอนุกรรมการศึกษาเรื่องสูตรค่าแรงใหม่ แล้วสูตรที่ได้ออกมาก็แทบไม่ต่างจากเดิมครับ แล้ววันนี้คุณตั้ง สี่ร้อย บาทขึ้นมาเนี่ยครับถ้าคำนวณตามสูตรตามอัตราค่าจ้างขั้นต่ำตามสูตรเลยเนี่ย มันไม่มีทางเป็น สี่ร้อย ครับคำถามคือสุดท้ายเนี่ยคุณยึดสูตรหรือไม่ อันนี้เป็นประเด็นนะครับ เพราะว่าเวลาขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำไม่ได้ คุณจะอ้างว่ามันมีสูตรล็อกอยู่ แล้ว เพราะสูตรนี่แหละคำนวณแล้วมันได้ออกมาแบบนี้จึงขึ้นไม่ได้ แต่วันนี้ขึ้น สี่ร้อย หรือที่ถ้าคำนวณตามสูตรครับไม่มีทางถึง สี่ร้อย ครับ คุณใช้สูตรจริง ๆ หรือไม่สองครับ เวลาคุณขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำไม่ได้สิ่งที่คุณจะอ้างคือคณะกรรมการไตรภาคี แล้ววันนี้คุณขึ้นได้ อันนี้เป็นเพราะคณะกรรมการไตรภาคี หรือเป็นผลงานของรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานและรัฐบาลครับ เอาให้ชัดครับ การกำหนดค่าจ้างขั้นต่ำอำนาจอยู่ที่ใครกันแน่ วันนี้ขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ สี่ร้อย บาทบอกเป็นผลงานรัฐบาล แต่พอขึ้นไม่ได้ บอกว่าเป็นความผิดของคณะกรรมการไตรภาคี อันนี้เอาให้ชัดเจนครับ